ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับใน ช่อง YouTube มาร์ทบารมีองค์ปู่168นะครับวันนี้นะครับแอดมินจะมา แจกแนวทางนะครับลาวพัฒนาวันที่ 12 นะครับกุมภาพันธ์2567 ของอาจารย์น็อตตี้นะครับซึ่งวันนี้อาจารย์ไม่ได้ลงตำหนักนะครับ อาจารย์ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะพี่ๆครับใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับ แนวทางวันนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับ วิ่ง7รูด7อะไรก็แบบนี้แหละนะครับส่วนตัวเจาะนะครับจะมี79 90 73นะครับเม็ดเดียวของอาจารย์ให้นะครับ7007นะครับ3ตัวจะมี709กับ703อ่ะมีใครทันไหมนะครับ อ่ะฟังอีกรอบนึงนะครับ วันนี้นะครับลาวพัฒนาของอาจารย์น็อตตี้นะครับให้7วิ่ง7รูด7นะครับส่วนตัวเจาะนะครับจะมี79 90 73 เม็ดเดียวของอาจารย์นะครับ7007นะครับส่วน3ตัว709กับ703นะครับส่วนใครที่รอเลขทูบนะครับแนวทางทูบนะซึ่งเข้ามาแล้ว3งวดนะครับนี่คืองวดที่4นะครับใครอยากดูนะครับว่าแนวทางนะครับทูบลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวชมคลิปนี้นะครับให้จบนะ
ก็เลยนั่งอยู่หน้าออฟฟิศตัวเองแล้วก็เดี๋ยวให้น้องมาร์ทเอาธูปมาเพื่อที่จะเป่าแล้วก็เลือก แล้วก็ไปจุดกับเจ้าแม่ไทรทองนะครับวันนี้
มีคนอยู่ข้างหน้าไหมครับมีคนอยู่หน้าไหมครับ
ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ ไม่ได้ลงไปรับแขกนะครับน้องวันนี้ก็ดูเสียงครับแต่ว่าตอนนี้ก็ สดชื่นแล้วแหละคนก็เยอะนะวันนี้นี่มองไปยังเห็นรถตู้จอดอยู่เลยนะรถตู้อ่ะวันนี้ก็เลยหยิบธูปแล้วจะให้น้องมาร์ทไปจุดนะครับเพราะว่า จะได้เข้าต่อเนื่องเนาะลาวเนาะ ตามนั้นนะครับเนาะอาจารย์ก็เช็คสภาพอยู่ถ้าไหวก็จะเข้าไปถ้าไม่ไหวก็จะพักสักวันนะครับเนาะ วันนี้ลาวด้วยครับลาววันที่12กุมภาพันธ์ เป็นบ่2567ครับเอาอันนี้ได้จะไปสับสนหมู่นี่ได้เลือกมาแล้วครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับส่วนแนวทางอาจารย์จะท่องให้นะครับเนาะ
ย้ำนะครับว่ารัฐบาลไทยที่อาจารย์ปล่อยมาเนาะยังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับที่ยังไม่ออกก็คือ 62นะครับ
พี่น้อง นะครับซึ่งพี่น้องสปปลาวนะครับรอคอยก็คือ
FC เต็มเลยครับนี่
62นะครับ
หวยลาววันนี้
FC ดูลุ้น
ไปถึง
นะครับ
เต็มเลย
รัฐบาลลาวเด้อ
อาจารย์ เล่าให้สู่พี่น้องฟังอยู่
ไม่ใช่
นะครับเมื่อ
เลขอะไร
62 ที่ว่า
กี้ก็
ครับเลขอะไร
สามารถเอาไปตัด
รับทราบแล้วว่า
เลขอะไรครับ
เล่นรัฐบาลลาว
ยังไม่มาครับ
ยังไม่
ได้เนาะ แต่อาจารย์ย้ำไว้นะครับ 62อย่าลืมเด้อนะครับ
รับทราบแล้วว่าอาจารย์น็อตนะครับไม่สบายจริงแล้วก็ไปหาหมอมาแล้ว
เป็น
ที่ผมนั่งอยู่นี่
อันนี้
แนวทางจาก
ลาว
รู้ไหมผม
รัฐบาล
ของอาจารย์นะครับ
ดักทางพี่อ๋อไว้เนี่ย
ดีขึ้นอาการดีขึ้นแล้วก็วันนี้
ให้ลูกศิษย์จับ
ผมก็เลยรีบนั่งเลย
จดให้นะครับ
อาจารย์ให้ข่าวมาแล้วว่า
ต้องเข้าตรงไหนแล้วนะ
ผมนั่งแล้วลงไม่ได้
เอาน้อยโอ้ยจะหนีแล้ว
กลัวพี่อ๋อเอาเก้าอี้มาตั้ง
บอกแล้วว่าวันนี้ไม่ได้มาแต่ว่า
โอ้ยโทษน้อง
นะครับพรุ่งนี้จะลงมารับแขก
ห้า
ได้ไหมสองเครื่องไหม
เดี๋ยว
วันนี้
เราต้องหลีกทางไม่งั้นเราจะไม่ได้กินด้วย
ไม่ได้นะจะบอกนะมีงบไปอีกแล้วนี่
ธูปให้แล้วนะครับสำธูปสปปลาวนะครับ จะธูปสปปลาวท่านอาจารย์ จุดมาให้แล้วกำลัง
นั้นก็หอบเก้าอี้มาแล้ว
เห็นพี่อ๋อชอบตั้งแบบนี้แล้ว
เอาห้าจริงๆด้วยน้องปอน
ขึ้นตรงไหน
ตั้งเลย
ครับมาดูนะครับธูปนะครับธูปลาวนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็ มา
แล้วนะครับโผล่มาแล้วตัวแรกห้านะ
อาจารย์ปล่อยมาดูในกลุ่มหน่อยปล่อยได้ไหม
จังโมงเหรอ
ลาวอ่ะ
ยัง
บ่ายสามแกยังไม่ลงครับ
โอเค
วันนี้มาห้านะครับ
ยังไม่ปล่อยคลิปนะครับ แต่ว่าจุดธูปให้ก่อนเลยวันนี้ดีมาก
ที่แรกอาจารย์ว่าจะลงมาจุดเอง ใช่แกว่าแกจะมาจุดเองนี่แหละแต่ว่า ก็อย่าให้แกพักไปเลยนะถ้าลงแค่แกลงมาเองแล้วลูกศิษย์ยังไม่หมด ก็ต้องดูแลลูกศิษย์ก่อน ผมก็เลยบอกให้แกพักไปเลย
ตั้งข้างหน้าดิไปตั้งข้างหลังก็บังกล้อง
พักบ้านเถอะ
ยังไม่ได้พักเลยตั้งแต่ กี่เดือนแล้วอ่ะ
ก็
ตุลาไหม
เหตุผลก็
เยอะอยู่นะ
ตั้งแต่ศูนย์น่ะ
ไม่รู้กี่เดือนแล้วอ่ะ
ศูนย์แล้วมา1 ธันวา
แต่16 กันยาสีภูเขาใช่ไหมพี่
ใบไม้อ่ะ
มีรถแห่
สาม
ไม่แกได้พักศูนย์ที่นึง
นะครับเลขธูปเริ่มโผล่แล้ว
ศูนย์ใน2-3 วัน
นะครับพี่น้อง
อาจารย์แกว่าแกฝัน
ฝันว่า
แกมีลางสังหรณ์นะว่า
อาจารย์ฝันอาจารย์ฝัน
ยังไง
เอาอีกแล้วไม่น่าพูดเลย
อาจารย์
คุยกับแกว่ามีลางสังหรณ์นะงวดนี้เหมือนมันจะมาหกบนล่างแกว่าอย่างนี้อยู่ด้วยกันผมอยู่ด้วยกันกับแกแหละแกว่า
นี่แหละครับถ้าอาจารย์ป่วยมักจะเป็น
ใช่ใช่คือ
ป่วยแล้วก็มีลางสังหรณ์
กี่วันแล้วอีกประมาณ4 วันเองเนาะจะออกแกก็เลยว่าเหมือนมีลางสังหรณ์ว่า อะไรล่ะ แกป่วยแบบนี้น่ะ แกมีลางสังหรณ์เหมือนมันจะเข้าบนล่างหรือ ยังไงนี่แหละ
เรือจะ3 ตัวตรงเนาะ
ใช่ผมก็อยากให้มัน3 ตัวตรงเลย
อาจจะ3 ตัว
ใช่ตอนนี้ก็กระแสยังแรงเหมือนเดิมนะอาจารย์ครับ มีออกข่าวช่องหนึ่งแล้วกัน แกเอาไปลง ไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะออกข่าวไปช่องหนึ่งแล้วกันว่า เจ้าพ่อหวยดัง15 งวดติด เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน
โอเค ไม่แล้ว
แต่ว่างวดนี้มีลางสังหรณ์
ทีวีนะครับ
มีลางสังหรณ์ยังไงก็
มีหายอ่ะ
ช่องเดิมที่เคยเอาลงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับก็ หลายคนอาจจะทราบกันดีเนาะถ้าอาจารย์ป่วยแบบนี้เนี่ยมีลางสังหรณ์นะครับว่าเลขอาจารย์จะเข้าแน่นอน
นี่ครับหลายเหตุผล
ลุ้นว่าจะเข้า
ยังไม่มาค่ะเลขลาวยังไม่มานะ
อันนี้ก็ต้องย้ำก่อน
กำลังมาตัวเดียวตัวเลขคืออะไร5ไหม
นะครับ
5ไหม
เราลุ้นเลขรัฐบาล
5ตัวแรกครับ
อันนี้ทูบ
5 4
นะครับทูบนะครับทูบ
5 6 2
อย่ามันจับโต๊ะดิ
มันจะไปตลาด
จับโทรศัพท์
มา
นั่นนะอย่าจับมันจะตาย จะไปเร่ง
อ้อมมองหาตรงนั้นไหมหน่อย
นี่ผมกำลังจ่อให้ดูอยู่ครับพี่น้อง
เรา ลุ้นไปพร้อมกันเลย
ใครเข้ามาอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเอาทูบลาว
เขาสงสัยเขาส่องอะไรกัน ยูทูบส่องอะไรวะ
นี่แหละครับ
เดี๋ยวครับเลขลาวอาจารย์เด้อครับเด้อเลขลาวอาจารย์ใครอยากดูมารีบ
ประสบการณ์
มาเด้อครับเด้อ
อาจารย์น็อตตี้นะครับ
เลขลาวนะคุณน้อง
เข้าดีเหลือเกินเลขลาวงวดที่แล้วก็82
ตัวแรก5ลุ้นตัวที่2นะครับ
ก็เป็นลางสังหรณ์
3งวดติดแล้วนะครับสำหรับลาว
เข้ามาแล้ว3งวดนะครับนี่งวดที่4นะครับวันนี้
รอลุ้นงวดที่4จะเข้าไหม
แต่
อย่าลืมนะครับ62จากชุดเต็มของรัฐบาลไทย ที่ยังไม่ออกลาวนะครับ
มี62นะครับ
อาจารย์ย้ำ
ก็ลองมาดูว่า ทูบจะมีเลข
ส่วนทูบจะตรงไหมเรามาลุ้นนะ
ไทยอาจารย์มาลาวแน่นอนค่ะ
ลุ้นครับ อาจจะ
หรือเลขทูบไทย
เอาจริงๆว่าเย็นนี้นะลาวพัฒนามันอาจจะเอาอะไร
426ก็เป็น
เลขหางประทัดไปออกก็ได้ เลขหางประทัดเมื่อวานนะ246
ที่กว่า77เด้
เลขเดียวกันเลยเนาะ246
246
246
ตัวเดียวกันเลย
426เลขทูบก็
2มาแล้วนี่5 2มาแล้ว เชื่อแน่
เซียนนะ
เชื่อเถอะนะเนี่ย2นี่แหละเนี่ย
ไม่ใช่6อ่ะ
ไม่ใช่
น่าจะ0
ไม่ใช่
ไม่มีใครเชื่อพี่อ๋อ
ไม่มีใครเชื่อไม่ใช่9 9ไปไหนวะ
ครับ
9คืออยู่
ลุ้นนะครับพี่น้องนะครับมาลุ้น
ครับกล่องผู้หลอดนี่คือเบื้องหลายเลย
ไม่ได้เลย
โอ้คนดูกับฟันมึง
คนหลายเลย
มันอยู่ไม่กี่ช่อง
อาชีพเหรอ
ผมก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยวันนี้ไม่มีเวลาเลย
ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องที่มาดูกูหลอดครับสาธุให้มัน
เขาก็วงหาว่ามีใครไม่มีใครขึ้นเลย
เฮ้ยผิดปกติใช่ไหม
ครับ
ขึ้นเลย
ขอบคุณอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง
8 น่ะ
ต่อครับจะเป็นตัวอะไร
9เดี๋ยวจะคว่ำโต๊ะแล้วเด้อ
โอ้8เลย8หรือ9
8 8
โอ้ย5 8 2ป่ะ
จะบอกนะกลับมาอีกครั้ง 8มาแล้วนะงวดที่แล้ว
ยังไม่โดนเลย
8งวดที่แล้วมา82นะครับ
เลขธูปแนวทางรัฐบาลลาวนะครับ
เมื่อกี้มีคนมาลูบ เห็น48เขาบอกจะไปซื้อลาวอยู่
2 กุมภาพันธ์ 2567 นะ
84
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าทิ้ง62ที่อาจารย์ตัดให้เล่นนะครับเนาะจาก
โผล่ขึ้นมาแล้วครับน่าจะเป็นเลข8นะครับพี่น้อง
และก็เลขธูปรัฐบาลไทยของอาจารย์
น่าจะเป็นเลข8ครับ
4อะไรนะ426ว่ะ
นะครับ
462หรือ426นี่แหละเลขธูป
8
8อ้าวครับ58ครับ แน่ๆเลย2ตัวแรกนะครับ
ตัวที่2ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม หัวกลมๆบนหัวกลมๆล่าง8
ครับ
ตัวที่2 8นะครับ
58ครับ58
ทำไม ตอนนี้8มาหลอกมาหลอนบ่อยจังเลย
ตัวเดิมหรือเปล่า
เออ
ตัวเดิมหรือเปล่า
มันจะได้482
เพราะว่า8ข้ามไปอยู่เวียงจันทร์นะ
งวดเมื่อกี้เราจุดได้482อันนี้น่าจะเป็น582
8โดนสวดเยอะเกินงวดที่แล้วกระดิ่ง
อันนี้เป็นแค่คาดการคาดเดา
ข้ามแม่น้ำโขงไปเลย ไม่เป็นไรไม่อยู่ไทยก็ไปอยู่ลาวก็ได้
ลุ้นใจจดใจจ่อกันเลยนะทุกคน
8ชัดเลยครับพี่น้อง8ชัดเลยครับตัวที่2ตัวอะไร ครับ
คนเดินเข้ามาเดี๋ยวตกใจ
ตัวที่2
เลขลาวครับเลขลาวอาจารย์นะครับเด้อทูบลาวอาจารย์ครับ จ้าดูเลยครับดูเลยครับ
ดูได้ครับ
มี5มี8
ของอาจารย์น็อตตี้นะครับมาดูได้นะครับ
มีอาจารย์อธิษฐานจิตมาแล้ว
วันนี้อาจารย์ไม่ได้ลงเด้อสามารถเข้ามาดูได้
อาจารย์ไม่สบาย
58นะครับ
เดี๋ยว
รัฐบาลลาว
ชุดลาวเดี๋ยวรออีกทีนะครับอาจารย์
58ครับ58
5มาแล้ว
วันที่12 กุมภาพันธ์ 2567
ได้นะครับ
ตัวที่2
ลุ้นตัวที่3นะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3นะครับ
58แล้วลุ้นตัวที่3นะครับ
สปป.ลาวครับ ก็แปลกนะหลังจาก8ไม่อยู่ไทยแล้ว ข้ามไปอยู่ลาวมาก่อน ไปโผล่อยู่ที่เวียงจันทน์
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เปียกเพราะอะไรนะ
เดี๋ยววะโต๊ะเก้าอี้แยกเอาดิ
ผมไม่ต้องเอาก็ได้นี่
เอามาวางตรงนี้ด้วย
เป๊ะเลย
ที่นั่งเลย
มีอยู่ตัวหนึ่งเลยวางตรงนี้
ที่เราเอามาสักสามมันจะบอกอาจารย์จุดสาม แยกเอา
จุดหมากแรกไม่ได้หลาย
ยกขาวิ่งหนีดิ
เอาแบบนี้ดีไหมเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะจุดให้แล้วเดี๋ยวส่งให้ดู
ไม่เอา แบบนั้นไม่เอาไม่เอาแบบนั้นไม่เอา
ไม่ที่แรกว่าจะไปจุดอยู่นู่นแล้วนะอยู่หน้าองค์ปู่องค์ดำอยู่หน้าบ้านแล้วนะ
ปูวงใหญ่เลย
ใช่
โอ้เดี๋ยวผมจะออกไปเอาอยู่บ่เป็นหยัง ครับ มันบ่มี
น้ำอะไรครับ มีบริการส่งถึงที่ด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวผมจะออกไปอยู่ครับเอาไว้คุณละครับร้านค้า
มันละลายน้ำ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เป็นเลข
ห้า
เดี๋ยวใกล้เสร็จละ
หรือห้าอีก
ที่สองก็ห้านะครับผม หรือเปล่า
ตัวที่สาม
แต่ดูแบบนี้เหมือนห้า
มันห้า
มันตรงเนาะ หัวมันตรง ผมมือบดเทียงไปเลยพี่น้องจะไล่ตาเลย
มีคนบอกเห็นสีใต้พานหน้าตาสีอ่ะ
ใช่47
คนดูได้สดกุหลาบเกือบพันเนี่ย
สี่มันตรง ใต้ผ่าน
ไงต้นไม้ก็81 81
ห้าจริง
ย้ำนะครับเลขทูปรัฐบาลลาวนะครับผม
เอาครับ
อย่าทิ้ง62ที่อาจารย์น็อตตี้ตัดให้นะครับตัดมาจาก
มันจะเป็นอะไรไหมไม่ใช่ห้านี่ไม่ใช่แน่
เลขห้าเลขห้า
เลขทูปของรัฐบาลไทยนะครับ
ลุ้นตัวที่สามนะครับท่านผู้ชม
ทำไมมีสองตัว
585
56
3ไหม
หกน่าจะเป็นหก
ไม่ตัวข้างหน้าน่ะห้า
มีสองตัวใช่ไหมข้างล่าง
มีสองตัว
คู่เลยบอก
เลขคู่
เอาเป็นเลขคู่ที
เลขคู่เลขคู่
เออเนาะเป็น
หก
หก
หกหกอะ
56
8 6
ดู
5 8 6
ดูส่วนล่างนะครับท่านผู้ชมเหมือนจะมีเลขสองตัวเลยครับ ด้านบนห้า
ห้าชัดอยู่
มีเลขปริศนาออกมาอีกแล้วนะครับ
อุ้ยหกแน่ๆ
ลุ้นหกสองตัวนั้นน่ะ ลุ้นท่านผู้ชม
56
เอามันจะเป็นเลขสี่ตัวเหรอมีเงามันด้วยเหรอ
จะทะลุพันแล้วขนาดซูมขวดแป้งนะ
ไม่ซูมอะไรเลยใช่ไหม
ซูมขวดแป้ง
ไม่ใช่ว่าดูเลขในขวดแป้งหรือเปล่าพี่ก็ขวดแป้งรู้มีเลขอะไร
ช่องอื่นไม่ขึ้นไลฟ์มีช่องนี้คนอยู่
ใช่ใช่คนอยู่คู่หลอดมันเลย800
คนดูของแป้ง800คนตอนนี้
ตัวที่สาม
ไปหอดสี่
คนโชคดีครับ
ห้า
ตลอดวันนี้
585ครับผม
จะเห็น อุ้ย
585เหรอ
หรือจะเป็น5เลยอีกแล้วเหรอ
5ครับเป็น5
งวดที่แล้ว82
585
ตัดเล่น85ไปเลยครับ
ไม่ได้
585
ยากเลยทีนี้85ไปเลย
อ๋อ5แล้วด้วยนะ
8555
500
ดูตอนนี้
5จริงๆ
5
5จริง
ชัดเจนแล้วนะครับ
ชัดโอ้ชัดมากเลย5ตัวล่าง
585
ได้เงินหมด
อันนี้คือเลขธูปลาว
จิ้มจิ้มเลย
585ครับ
ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ
ชัดแจ๋วเลยเนาะแล้วมีคำว่ารวยด้วยติดมาด้วย
585
กุมภาพันธ์ 2567 ครับ
อย่าลืม6